สวัสดีค่ะ พี่น้ำฝนรักเรียนค่ะ เป็นลูกศิษย์ของวินทอรี่มา สาม ปีแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันที่ภาคภูมิใจที่การพูดการเรียนของเราส่งผลให้เราไปช่วยเหลือสังคมได้นะคะ พี่น้ำฝนเข้าสู่สโมสรโรตารี่กรุงเทพตะวันออก ด้วยความภาคภูมิใจว่าเราเป็นองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไร เพื่อนำความรู้ที่ร่ำเรียนไปแบ่งปันแก่เด็ก คนชรา และสังคมให้สังคมมีอาชีพที่ดี ให้สังคมรักการเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้เนี่ยเป็นประตูสู่ความสำเร็จค่ะ จากวันแรกที่พูดไม่ได้ แล้วก็เดินลงจากเวทีไปเลย เพราะพูดไม่ได้ จากวันนี้วันที่อาจารย์ชาญตการศิลป์บอกว่า จงทำทั้งๆที่กลัว และกลัวสิ่งไหนให้ทำสิ่งนั้นค่ะ พี่น้ำฝนรักเรียนก็จดจำและลงมือทำทำซ้ำทำซ้ำค่ะ จนวันนี้ค่ะ ได้รับมอบหน้าที่ที่สำคัญก็คือ เป็นนายกสโมสรโรตารี่กรุงเทพตะวันออกค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ และมาเรียนรู้กันนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ